ก็หวังว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะจะได้แรงบันดาลใจ นะฮะจากคนรุ่นสูงอายุสวที่มาสร้างงานนะครับจากขนาดพวกเรายังสู้ เรามีต้นทุนน้อยนะฮะมีเงินน้อยเราก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละตอนเอาจัดรากแล้วก็ลงปลูกเลี้ยงไปด้วยกัน นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับ คลิปนี้ผมจะเอาเข็มมาลงดิน นะครับเนื่องจากต้องการสร้างเขียง1 2 3ไปทำบอนไซจิ๋ว นะครับต้นจิ๋วๆเนี่ยขนาดนี้ ใหญ่กว่าหัวแม่มือโคนก็ประมาณสักขวด อะไรฮะขวดลิโพ นะฮะยังไม่โต เส้นผ่าตรงกลางประมาณ1 นิ้วโดยประมาณนะครับผมก็ทดรากไว้อันไหนมันนั่นมันก็แตกดีฮะเนี่ยท่านจะเห็นเนี่ย นะครับมันจะแตกดีอยู่ นะครับเอาออกจากกระมัง นะเพราะว่าเราควบคุมการดูแลเขาลำบากนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้วก็ ธาตุอาหารเดี๋ยวผมจะเอามาลงตรงนี้เลย นะครับหลังจากนั้นนะฮะ ผมก็จะวางเลย นะครับ ผมจะเอาวงล้อเนี่ยมาลงเลย นะวงล้อเล็กซ้อนอีกทีหนึ่ง นะครับ เอาวงล้อ โชคดีเข็มมันไม่เปราะหักง่าย ซ้อนวงล้อเพื่อที่จะระบบรากข้างล่างก็ให้หากินไปในวงล้อใหญ่ ส่วนรากฝอยข้างบนนะครับ เนี่ยผมก็จะ ซ้อนเสร็จแล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไปใหม่ นะครับรากเขาก็มีรากเล็กผมเบรกราก1 2 3อันนี้4จะเบรกอีกรากหนึ่งนะครับ เผื่อเราทำบอนไซจิ๋วอะ ผมจะทำจิ๋วๆครับเนื่องจาก ตาเขาถี่ครับ ข้อตาถี่ได้อยู่ เนี่ยถี่ข้อถี่เลยครับสามารถสร้างบอนไซจิ๋วได้ เล็กๆอ่ะเราก็เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เขาเลี้ยงไม่ให้ชะงักจนเกินไป นะผมทาปูนแดงดีกว่าใต้ดินนะครับ ปูนแดงโบราณเนี่ย นะครับ ผสม น้ำนิดๆก็ได้นะครับ ทาปูนแดงอยู่ในดินเนี่ย นะครับ หนุนรากฝั่งนี้นิดหนึ่งครับให้มันสูงโอเค ต้นมันจะประมาณนี้ครับ ส่วนจะเอาด้านไหนหน้าไม้ค่อยว่ากันนะครับรากข้างไหนสวยถ้าข้างนี้สวยก็เอาฝั่งนี้ นะครับ ปักไม้ก่อนเพื่อที่ มั่นคงแข็งแรง โอ้โหปักลึกเลย เดี๋ยวผมเอาขุยมะพร้าวล่อรากก่อน ขุยมะพร้าวนี่นะครับผมแนะนำอย่างนี้เลย ถ้าท่านแช่ทิ้งไว้นะครับแล้วก็ เทน้ำทิ้งสัก น้ำสองน้ำสามน้ำได้จะดี นะ มันดูดซับความชื้นได้ครับมันจึงสามารถที่จะ ให้พืชนั้น แทงรากออกมาได้นะครับก็มีผล นะครับ นี่คือต้นเข็ม นะมีความทนทานโดยธรรมชาติของเขา นะเป็นไม้ดอก นะผมตอนได้2กิ่ง3กิ่งแล้วผมก็จะมาจัดรากนะครับ รากออกดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมก็จะ สามารถที่สร้าง บอนไซจิ๋วได้นะครับลองดูนะ FC ทุกท่าน ทดรากเสร็จแล้วก็เอาไว้ในนี้แหละนะครับไม่ได้แกะออกนะเดี๋ยวก็เทือนรากส่วนอื่นเขา นะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ สร้างงานไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับผมเองก็ทดลอง ผมเรียนรู้นะครับจากรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะจากบ้านมด นะครับจากทุกท่านเนี่ยผมไปที่ไหนผมก็ไปศึกษาดูงานจากพวกท่านนะครับแล้วก็นำมาประยุกต์ลองสร้างดู นะในเรื่องอายุของเราเนี่ยมันจะหมดเมื่อไหร่ก็ช่างมันเถอะ ขอให้เราได้สร้างงานนะครับเรามาสร้างงานไปด้วยกัน ก็หวังว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะจะได้แรงบันดาลใจ นะฮะจากคนรุ่นสูงอายุสวที่มาสร้างงานนะครับจากขนาดพวกเรายังสู้ เรามีต้นทุนน้อยนะฮะมีเงินน้อยเราก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละตอนเอาจัดรากแล้วก็ลงปลูกเลี้ยงไปด้วยกัน นะครับสนุกสนุกไปแบบนี้ดีกว่านะฮะเพราะถ้าเราไปซื้อมามันไม่สนุกหรอกครับผมเองก็ถ้ามีตังก็ไปซื้อนะ <laughs> แต่มันไม่มีตังก็เก็บหอมรอมริบเอาแบบนี้แหละนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ